เออเปลี่ยนลุคจากลุคใหม่
อ๋อหมายถึงเรื่องนี้เหรอคะ
เออ ไม่ถึงตัวเราเองด้วยอะไรด้วยอะไรเงี้ย
แบบช่วงนี้ ก็พยายามจะลบภาพลักษณ์นางเงือกของตัวเองตั้งแต่แบบสมัยเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่า แต่ว่ามันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนอ่ะก็จำมิวได้จากบทนางเงือกใช่ไหมแต่ว่ามิวก็อยากจะเหมือนให้คนที่ติดตามมิวหรือว่าเคยดูละครของมิวมาก่อนนะได้แบบได้เห็นในอีกหลายๆลุคว่าเออแบบ เราโตขึ้นแล้วนะเราแบบไม่ได้เป็นนางเงือกแบบน่ารักน่ารักอย่างนั้นอีกแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
feedback เป็นไงบ้างหลังจากแบบเออลุคเราเปลี่ยนปรับมาเป็นแบบว่าเออสาวเซ็กซี่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ดีนะคะมันเหมือน ที่เห็นได้ชัดๆเลยก็คงจะเป็นเรื่องงานเพราะว่าทุกคนก็เหมือนเริ่มเห็นว่าเราแบบโตขึ้นแบบดูดีขึ้นดูแบบดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะงานมันก็เลยแบบเหมือนก็มีเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยกับเพื่อนๆก็เออโอเคทุกคนก็แบบเอ้ยสวยนะอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ใส่ใจดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทำให้โอกาส
มันมีผลต่อแฟนคลับเด็กๆไหมเพราะก่อนที่จะเป็นนางเงือกก็จะมีแฟนคลับเด็กๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือทุกคนโตกันมาหมดแล้วทุกวันนี้ทุกคนก็แบบโอเคแบบรับได้อะไรเงี้ยล่าสุดก็เจอแบบน้องแฟนคลับก็บอกว่าหนูดูพี่ตั้งแต่เด็กมากๆเลยค่ะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแต่ตอนนี้หนูแบบชอบนะแบบอะไรเงี้ย
แต่คนตัวเราข้างนอกเขายังจำแบบนี่มีนานุชนี่นาอะไรอย่างเงี้ย
เออทุกคนก็ยังเรียกมีนานุชอยู่ดีทุกคนก็ถามว่ามิวไหนพอบอกว่าเป็นแบบที่เล่นมีนานุชทุกคนก็ยังแบบอ๋อพี่นางเงือกอย่างเงี้ยทุกคนก็ยังจำได้อยู่ว่าแบบเออเป็นแบบเรานะที่แบบเล่นเป็นมีนานุชอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พอเราปรับลุคอย่างเงี้ยมันเปิดโอกาสในการทำงานของเรามากขึ้นไหมกับตรงนี้
มิวว่าเปิดนะเพราะว่า หลายๆแบบพูดแบบผู้จัดเอยหรือว่าแบบผู้ใหญ่ในวงการหลายๆท่านนะก็ยังติดภาพลักษณ์มิวในแบบในลุคนางเงือกแบบน่ารักใสๆอยู่อะไรเงี้ยอย่างบทเนี้ยที่มิวได้มาเล่นในดงดอกไม้อะก็คือแบบเป็นบทที่พลิกไปเลยแบบไม่มีอะไรที่เหมือนแบบมีนานุชเลยสักอย่าง แล้วตัวพี่ชอตเนี่ยก็คือไว้ใจให้มิวได้มาเล่นบทนี้ซึ่งแบบมิวก็ดีใจมากๆเพราะว่าเหมือนเนี่ยคือสิ่งที่มิวพยายามทำมาโดยตลอดแบบพยายามทำให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราแบบ มีมุมอื่นนะเราสามารถแบบเล่นในบทอื่นได้นะที่ไม่ใช่แบบบทน่ารักใสๆอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรนะคะ
แฟนว่ายังไงบ้าง
แฟนว่ายังไงบ้าง
หวานใจเออ
เออก็เขาก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าตอนนี้ก็คงว่าไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่มีแฟนแล้ว
อ้าว
ใช
หลายคน่ตกใจแหละเพราะว่า
อัปเดตสถานะตอนนี้คือยังไง
ก็ ไม่มีแฟนค่ะตอนนี้โสด
อืม
I'm a single woman right now
เกิดขึ้นนานไหมคะน้องมิวเพราะก่อนหน้านี้หลายคนยังแบบว่าเออมีความลับ
เปิดวาร์ปอะไรอย่างเงี้ยอยู่
เออทุกคน คือถ้าถามว่าทุกคนตกใจแล้วใช่ไหมมิวก็ยังตกใจอยู่เลย เออเพราะว่าเหมือน ที่แบบว่าเลิกกันไปเนี่ยก็เพราะว่า เหมือนทัศนคติในหลายๆอย่างอะไม่ค่อยตรงกันอย่างเหมือนก่อนหน้าเนี้ยเขายังเป็นแบบนักศึกษาแพทย์อยู่ใช่ไหมคะก็ยังแบบฝึกงานอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนตอนเนี้ยเขาทำงานเต็มตัวแล้วเขาก็เลยโฟกัสกับงานมากขึ้นอะไรเงี้ย โดยที่เราอะเราก็โฟกัสกับงานนะแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้โฟกัสเท่าเขาอะไรเงี้ยแล้วพอเหมือนคุยกันแล้วมันแบบไม่ลงรอยกันเท่าเมื่อก่อนเขาก็เลยแบบเอองั้นก็แยกย้ายแล้วกันอะไรเงี้ยค่ะ
คือหลักๆคือเรื่องของเวลาด้วยใช่ไหม
ก็มีส่วนนะเพราะว่าเมื่อก่อนน่ะเหมือนเราก็ได้เจอกันบ่อยใช่ไหมแต่ว่าปัจจุบันน่ะก็ไม่ค่อยได้เจอกันเพราะเขาก็ทำงานแบบเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบเข้าใจก็ในเมื่อเขาโฟกัสอย่างอื่นอยู่ก็ให้เขาไปตามทางของเขาอะไรเงี้ย อะไรนะคะ
ระยะเวลา
ที่เลิกกันเหรอคะ
ใช่ใช่
โอ๊ยไม่นานยังไม่ถึงเดือนเลยประมาณ3อาทิตย์ได้ค่ะ
ตอนนี้เหมือนเรายังเฮิร์ทอยู่ใช่ไหมคะ
ก็ hurt นะพี่คือถ้าถามว่า hurt ไหมก็ hurt แหละเพราะว่าคนมันอยู่ด้วยกันมาตลอดอะก็คบกันมาแบบปีกว่าๆอะไรเงี้ยเนาะพอเหมือนแบบพอคนคนหนึ่งที่เคยอยู่กับเรามาปีนึงหายไปแบบอยู่ดีๆก็หายไปอะไรเงี้ยมันก็แบบโหวงๆก็เจ็บๆอยู่อะไรเงี้ยแต่ก็ ชีวิตมันก็ต้อง move on อะเนาะอืม
ว่ามันอาจจะเป็นเพราะที่เราเจอกันในเกมเลยยังไม่ได้ศึกษากัน
อะไรนะคะขอโทษหนูไม่ได้ยิน
คือจากที่เราเริ่มต้นเจอกันจากการเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย
อะฮะ
มันก็เลยอาจจะยังไม่ได้ใช้เวลาศึกษากันเยอะมาก
อืมจริงๆก็ ไม่ได้เชิงเจอกันแบบผ่านเกมนะคือเราอะก็รู้จักกันก่อนหน้าเนี้ยแต่เหมือนแบบแค่ไม่เคยเจอกันเฉยๆแล้วคือรู้ว่าเออแบบเพื่อนเราอะมีเพื่อนคนนี้อยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนพอมันมีโอกาสได้มาคุยกันตอนนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มาเจอกันน่ะ เราก็เจอกันบ่อยมากเลยนะคะแบบช่วงที่คบกันก็หาเวลามาเจอกันมากขึ้นแบบถ้าเขาไม่ว่างมิวก็ไปหาถ้าเขาว่างเขาก็มาหาอะไรเงี้ยคือเราก็ปรับตัวกันมาอยู่ตลอดอะไรเงี้ยแต่พอเหมือนอย่างที่บอกพอถึงจุดหนึ่งแล้วจุดโฟกัสมันคนละอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นเหตุผลให้เราต้องเดินกันไปคนละทางที่เราต้องเดินอะไรเงี้ยค่ะ
เรียกว่าจบลงด้วยดีไหมคะพี่
จบลงด้วยดีนะก็คุยกันด้วยดีเพราะว่า เขาก็เหมือนเขาก็บอกเหตุผลเราตรงๆว่าแบบตอนเนี้ยเขาโฟกัสกับอะไรเขาอยากจะโฟกัสกับอะไรอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจเขาแหละเพราะเขาเป็นคนที่แบบจริงจังมากอะไรเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบ โอเคอยากให้เขาได้ในสิ่งที่เขาหวังเราก็เลยแบบโอเคค่ะ
จริงๆเราเสียดายไหมเหมือนว่ามันเกิดขึ้นเร็วแล้วมันก็จบเร็วไปหน่อยอะไรเงี้ยมันน่าจะไปได้มากกว่านี้
เสียดายนะเพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะมิวก็คบใครก็ไม่ได้กะคบแบบคบเพื่อเลิกอะเนาะมิวก็ ปีนี้ก็แบบ27แล้วอะพี่หนูก็ไม่ได้คิดว่าแบบเฮ้ย เราอาจจะแบบมีแฟนอีกสักคนสองคนหรืออะไรเงี้ยมิวก็กะว่าเออถ้าคนเนี้ยแบบใช่คนนี้แบบโอเคเราก็จะอยู่กันไปยาวๆเราอาจจะได้แต่งงานกันหรืออะไรเงี้ยเราเคยแบบวาดความฝันอะไรอย่างนั้นไว้ด้วยกันด้วยนะอะไรเงี้ยแต่ว่าพอถึงอย่างที่บอกอะพอถึงจุดหนึ่งมันจุดโฟกัสมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนอะค่ะ
มันทำให้เรากลัวความรักหรือว่ากลัวการเริ่มต้นครั้งใหม่
อืม กลัวความรักไหมไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่า มันก็อาจจะกลัวการเริ่มต้นใหม่นิดนึงเพราะว่ามันก็ค่อนข้างเหนื่อยนะกับการที่ต้องเริ่มใหม่กับใครสักคนแล้วก็เหมือนต้องกลับไปจุดสตาร์ทใหม่ทั้งๆที่เราเดินมาแบบครึ่งทางแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้คือเราคุยกันสองคนเข้าใจ
ใช่ใช่เข้าใจค่ะ
แล้วต่างคนต่างทำงาน
ก็ต่างคนก็ต่างทำงานใช่
แต่ก็ยังสามารถพูดคุยกันได้
พูดคุยกัน
ยังเจอยังอะไรกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือตอนเนี้ยแต่มิวว่าน่าจะยังไม่สะดวกที่จะเจอกันมากกว่าเพราะว่ามันยังสดไปหน่อยนะตอนเนี้ยเออแต่อนาคตหลังจากเนี้ยมิวก็หวังว่าเขาจะโอเคแล้วก็แบบได้มาพูดคุยกันเพราะอย่างที่บอกว่าเราไม่ได้เลิกกันเพราะแบบทะเลาะกันหรือมีมือที่สามหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หวังว่าอนาคตเราจะได้เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันเพราะว่า
หรือขอเว้นระยะห่าง
มีเวลามิวมีอะไรมิวก็ชอบที่จะปรึกษาเขาเพราะว่า เขาก็เป็นคนแบบมีเหตุผลแบบมีตรรกะความคิดแบบคุณหมอเนาะเขาก็จะคิดแบบเป็นเหตุเป็นผลแบบ1 2 3 4อะไรเงี้ยการได้แบบความคิดเห็นของเขามันก็เป็นเรื่องที่ดี
ตอนนี้ก็คือขอพื้นที่ในส่วนตัวของใครของมันก่อนเพื่อจะทำใจ่
ใช ใช่ค่ะก็คงแบบให้ space แบบคืน space ให้กันและกันก่อนนะคะ
โอเคนะโอเค
ขอบคุณค่ะ